ธรรมาสวัสดีค่ะ โรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม มีเนื้อที่ทั้งหมด 2 ไร่ 10 ตารางวา เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลศึกษา ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ
ด้วยข้อจำกัดของพื้นที่และจำนวนนักเรียน ในการทำกิจกรรมต่างๆ ทางโรงเรียนได้รับความอนุเคราะห์จากชุมชน และเจ้าอาวาสวัดบ้านนา ในการใช้สถานที่ของวัด ลานธรรมนำทางสู่ความดี ร่วมกันระหว่างโรงเรียน ชุมชน และวัด เช่น กิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุ กิจกรรมสวดมนต์ทำวัดเช้าของนักเรียนทุกวันศุกร์ อนุบาลใช้ทำกิจกรรมหน้าเสาธงตอนเช้าทุกวัน กิจกรรมเข้าค่ายปฏิบัติธรรมของนักเรียน เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่ที่ผู้ปกครองใช้นั่งพักผ่อน เพื่อรอรับบุตรหลานเลิกเรียน ได้นำอาหารและเครื่องดื่ม มารับประทานและทิ้งขยะเป็นจำนวนมาก ประกอบกับในแต่ละวันมีใบไม้ร่วงลงมาเป็นจำนวนมาก ก่อให้เกิดขยะ พื้นที่ไม่เหมาะสมกับการทำกิจกรรม ดังนั้นเมื่อมีการใช้สถานที่ร่วมกัน การดูแลรักษาความสะอาดจึงเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
และนี่คือปัญหาที่เราพบและเลือกแก้ไขปัญหาค่ะ จึงเกิดเป็นโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทย ทำดี ถวายในหลวง เรื่อง สะอาดรอบด้วยความรับผิดชอบเรา
โดยพวกเราจะใช้กระบวนการ PDCA เชื่อมโยงกับหลักอิทธิบาท 4 ในการแก้ไขปัญหาดังต่อไปนี้ค่ะ
P-Plan เชื่อมโยงกับฉันทะ คือมีใจรักในสิ่งที่ทำค่ะ
D Do เชื่อมโยงกับวิริยะ คือมีความเพียร เป็นขั้นตอนในการลงมือปฏิบัติ และลงมือปฏิบัติด้วยความเพียรพยายาม โดยมีกิจกรรมดังต่อไปนี้
กิจกรรมเด็กดีรู้หน้าที่ตน โดยกลุ่มนักเรียนแกนนำ ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในการรู้จักหน้าที่ของตนเอง
กิจกรรมจูงมือสูงวัยใส่ใจสร้างนิสัย 5 ส นักเรียนแกนนำ ได้ดำเนินการเข้าร่วมกับกลุ่มผู้สูงอายุ จากโรงเรียนผู้สูงอายุ ผู้ปกครองที่ใช้สถานที่ลานธรรมร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆค่ะ
กิจกรรมดินของพ่อสู่ความพอเพียง นักเรียนแกนนำได้ดำเนินร่วมกับกลุ่มโรงเรียนผู้สูงวัย ได้ทำกิจกรรมที่ร่วมกันในการกำจัดปริมาณใบไม้ที่มีมากในบริเวณลานธรรมในแต่ละวัน
ใบไม้ที่ได้นำไปบด หมัก จนกลายเป็นดิน สามารถนำไปปลูกพืชผักบริโภคได้ในครัวเรือน แจกจ่ายให้ผู้ที่สนใจในชุมชน
กิจกรรมต้นกล้าคุณธรรม เป็นกิจกรรมที่นักเรียนร่วมกับกลุ่มผู้สูงวัย ช่วยกันปลูกต้นไม้ ทดแทนต้นที่ตายไป และบริเวณที่ว่างเปล่า โดยนำดินที่ได้จากการบดและหมักใบไม้มาใช้ในการปลูก เป็นการสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นสวยงาม เหมาะกับการนั่งพักผ่อนและทำกิจกรรมต่างๆ ของชุมชนและนักเรียน หรือหน่วยงานต่างๆ
C C Check เชื่อมโยงกับจิตตะ คือ มีความคิด ความรับผิดชอบ สรุปการทำโครงงานในครั้งนี้ค่ะ
1. นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ร้อยละ 93.10 ของกลุ่มเสี่ยง จำนวน 29 คน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง 2. นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ร้อยละ 96.55 ของกลุ่มเสี่ยง จำนวน 29 คน ได้ฝึกการวางแผนการทำงานร่วมกันกับผู้อื่น
ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินโครงงานคุณธรรม ส่งผลให้นักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง
A Act คือการปรับปรุงแก้ไข คือ ทบทวนสิ่งที่ทำมา ปรับปรุงแก้ไขให้สำเร็จค่ะ
โดยมีการน้อมนำพระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 การมีวินัย มีความสามัคคี และรู้จักหน้าที่ เพื่อให้การดำเนินโครงงานคุณธรรม ประสบความสำเร็จและยั่งยืนค่ะ